สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ Kruchok Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังพระธรรมคำสอน ของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ แห่งวัดสแกท่านผู้ฟังครับ ช่อง Kruchok Channel วันนี้ จะขออัญเชิญหลักธรรมคำสอน ที่เป็นคำสอนส่วนหนึ่งของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ แห่งวัดสแก ที่ท่านใช้สอนบรรดาศิษยานุศิษย์ครับที่มาปฏิบัติธรรมกับท่าน เมื่อครั้งที่หลวงปู่ดำรงธาตุขันธ์อยู่ องค์หลวงปู่ได้เทศไว้ดังต่อไปนี้ ของจริงของปลอม เมื่อหลายปีก่อนครับได้เกิดไฟไหม้ที่วัดสแก บริเวณกุฏิตรงข้ามกุฏิของหลวงปู่ครับ แต่ไฟไม่ไหม้กุฏิท่านเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจแก่ศิษย์ และผู้คนที่พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง ถึงขนาดครับมีฆราวาสท่านหนึ่ง คิดว่าหลวงปู่ท่านมีพระดี มีของดี ไฟจึงไม่ไหม้กุฏิของท่าน ผู้ใหญ่ท่านนั้นได้มาที่วัดสแก และกราบเรียนหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ ผมขอพระดีที่กันไฟไหม้หน่อยครับ หลวงปู่ดูท่านก็ยิ้มก่อนตอบว่า พุทธังธัมมังสังฆังไตรสรณคมนี่แหละพระดี ผู้ใหญ่ท่านนั้นก็รีบบอกว่า ไม่ใช่ครับ ผมขอพระเป็นองค์องค์อย่างพระสมเด็จนะครับ หลวงปู่ดูท่านก็กล่าวยืนยันหนักแน่นอีกว่าก็พุทธังธัมมังสังฆังนี่แหละมีแค่นี้แหละภาวนาให้ดีแล้วหลวงปู่ ก็ไม่ได้ให้อะไร จนผู้ใหญ่ท่านนั้นกลับไปหลวงปู่จึงได้ปรารภอบรม ลูกศิษย์ที่ยังอยู่ว่า คนเรานี้ก็แปลก ข้าให้ของจริงกลับไม่เอา จะเอาของปลอม การบวชจิตบวชใน หลวงปู่เคยปรารภว่า จะเป็นชายหรือหญิงก็ดี ถ้าตั้งใจประพฤติปฏิบัติมีศีลรักในการปฏิบัติ จิตมุ่งหวังเอาการพ้นทุกข์เป็นที่สุด ย่อมมีโอกาสเป็นพระกันได้ทุกๆคน มีโอกาสที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้เท่าเทียมกันทุกคน ไม่เลือกเพศเลือกวัยหรือฐานะแต่อย่างใด ไม่มีอะไรจะมาเป็นอุปสรรค ในความสำเร็จได้นอกจากใจของผู้ปฏิบัติเอง ท่านได้แนะเคล็ดในการบวชจิตว่า ในขณะที่เรานั่งสมาธิเจริญภาวนานั้น คำกล่าวว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ให้นึกถึงว่าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ของเรา ธัมมังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สังฆังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระอริยสงฆ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ แล้วอย่าสนใจขันธ์ห้าหรือร่างกายของเรานี้ ให้สำรวมจิตให้ดี มีความยินดีในการบวช ชายก็เป็นพระภิกษุ หญิงก็เป็นพระภิกษุณี อย่างนี้ จะมีอานิสงส์มาก จัดเป็น เนกขมบารมีขั้นอุกฤษทีเดียว คำสอนที่ว่าหลวงปู่ว่าต้องสำเร็จ หลวงปู่ดู่นะครับเคยสอนว่าความสำเร็จนั้นมิใช่อยู่ที่การสวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้ามาประทานให้ หากแต่ต้องลงมือทำด้วยตัวเอง ถ้าตั้งใจทำแบบดีทุกอย่างแล้วต้องสำเร็จ ไม่ใช่จะสำเร็จ พระพุทธเจ้าท่านวางแผนเอาไว้แล้ว ครูบาอาจารย์ทุกองค์มีพระพุทธเจ้าเป็นที่สุด ก็ได้ทำตามแบบทำตามตัวอย่างให้เราดู อัฐิท่านก็กลายเป็นพระธาตุกันหมด เมื่อใดไตร่ตรองพิจารณาให้รอบคอบแล้ว ขอให้ลงมือทำทันที ข้าขอรับรองว่าต้องสำเร็จ ส่วนจะช้าหรือเร็วนั้นอยู่ที่ความเพียรของผู้ปฏิบัติ ขอให้ตั้งปัญหาถามตัวเองว่า สิ่งนั้นบัดนี้เราได้ลงมือทำแล้วหรือยัง หลวงปู่ดู่ท่านสอนว่าวัดผลการปฏิบัติด้วยสิ่งใด ผู้ปฏิบัติหลายคนปฏิบัติไปนานๆเริ่มไม่แน่ใจว่าปฏิบัติถูกต้องแล้วหรือไม่ ไม่ชัดเจนว่าตนเองนั้นปฏิบัติไปทำไม หรือปฏิบัติไปเพื่ออะไร ดังครั้งหนึ่ง เคยมีลูกศิษย์เข้าไปกราบเรียนถามองค์หลวงปู่ดู่ว่า ภาวนามาก็นานพอสมควรแล้ว รู้สึกว่ายังไม่ได้รู้ได้เห็นสิ่งต่างๆ มีนิมิตภายนอกแสงสีต่างๆเป็นต้น ดังที่ผู้อื่นเขารู้เขาเห็นกัน หลวงปู่ดู่ท่านก็ย้อนถามสั้นๆว่า ปฏิบัติแล้วโกรธ โลภ หลงของแกลดน้อยลงหรือเปล่าล่ะ ถ้าลดน้อยลง ข้าก็ว่าแกใช้ได้ แสงสว่างเป็นกิเลส มีคนเล่าให้หลวงปู่ดู่ฟังว่ามีผู้กล่าวว่าการทำสมาธิแล้วบังเกิดความสว่าง หรือเห็นแสงสว่างนั้นไม่ดี เพราะเป็นกิเลสมืดๆถึงจะดี หลวงปู่ท่านกล่าวว่าที่ว่าเป็นกิเลสก็ถูก แต่เบื้องแรกต้องอาศัยกิเลสไปละกิเลส อาศัยกิเลสส่วนละเอียดไปละกิเลสส่วนหยาบ แต่ไม่ได้ให้ติดในแสงสว่างหรือหลงแสงสว่าง แต่ให้ใช้แสงสว่างให้ถูกให้เป็นประโยชน์ เหมือนอย่างกับเราเดินผ่านไปในที่มืดต้องใช้แสงไฟ หรือจะข้ามแม่น้ำมหาสมุทรก็ต้องอาศัยเรือ อาศัยแพ แต่เมื่อถึงฝั่งแล้วก็ไม่ได้แบกเรือแบกแพขึ้นฝั่งไป แสงสว่างอันเป็นผลจากการเจริญสมาธิก็เช่นกัน ผู้ที่มีสติปัญญาสามารถใช้เพื่อให้เกิดปัญญาอันเป็นแสงสว่างภายใน ที่ไม่มีแสงใดเสมอเหมือน ดังคำที่ว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี หลวงปู่ดู่ท่านเคยสอนเกี่ยวกับอานิสงส์แห่งการภาวนา หลวงปู่ท่านเคยพูดกับลูกศิษย์เสมอว่า อุปัชฌาย์ของข้าหลวงพ่อกัน สอนว่าภาวนาให้เห็นแสงสว่างเท่ากับปลายหัวไม้ขีดชั่วประเดี๋ยวเดียว เท่ากับช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ยังมีอานิสงส์มากกว่าตักบาตรจนขันลงหินทะลุ ท่านจะพูด คอยให้กำลังใจอยู่บ่อยๆ ว่ามันทำเข้าไว้ มันทำเข้าไว้ ต่อไป จะได้เป็นที่พึ่งภายภาคหน้า จะเอาโลกหรือเอาธรรม บ่อยครั้งที่มีผู้ถามปัญหากับหลวงปู่ โดยมักจะนำเอาเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับหน้าที่การงาน สามี ภรรยา ลูกเต้าญาติมิตร หรือคนอื่นมาปรารภให้หลวงปู่ฟังอยู่เสมอ ครั้งหนึ่ง ท่านได้ให้คติเตือนใจว่า โลกเท่าแผ่นดิน ธรรมเท่าปลายเข็ม ซึ่งต่อมาท่านได้เมตตาขยายความให้ฟังว่า เรื่องของโลกมีแต่เรื่องยุ่งของคนอื่นทั้งนั้น ไม่มีที่สิ้นสุด เราแก้ไขเขาไม่ได้ ส่วนเรื่องธรรมนั้นมีดีที่สุด มาจบที่ตัวเรา ให้มาไล่ดูตัวเราแก้ไขที่ตัวเรา ตนของตนเตือนตนด้วยตนเอง ถ้าคิดสิ่งที่เป็นธรรมแล้ว ต้องกลับเข้ามาหาตัวเอง ถ้าเป็นโลกแล้ว จะมีแต่ส่งออกไปข้างนอกตลอดเวลา เพราะธรรมแท้ๆย่อมเกิดจากตัวของเราเองทั้งนั้น เรื่องนี้หลายปีที่ผ่านมาแล้ว มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ได้บวชปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดสแกครับ ก่อนที่จะลาสิกขาเข้าสู่เพศฆราวาส ท่านได้นัดแนะกับเพื่อนพระภิกษุที่จะสึกด้วยกัน3รูปว่า เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนสึกพวกเราจะไปกราบขอให้หลวงปู่พรมน้ำมนต์และก็ให้พร ซึ่งต่อมาท่านได้เล่าว่า ขณะที่หลวงปู่พรมน้ำมนต์ให้พรอยู่นั้น ท่านก็นึกอธิษฐานอยู่ในใจว่า ขอความร่ำรวยมหาศาล ขอลาภขอผลพูนทวี ขอมีกินมีใช้ไม่รู้หมด จะได้แบ่งไปทำบุญมากๆ หลวงปู่หันมามองหน้าหลวงพี่ที่กำลังคิดละเมอเพ้อฝันถึงความร่ำรวยนี้ ก่อนที่หลวงปู่จะบอกว่า ท่านที่คิดน่ะมันต่ำ คิดให้มันสูงไว้ ไม่ดีหรือ แล้วเรื่องที่ท่านคิด น่าจะตามมาทีหลัง เมื่อมีผู้ไปขอของดีจำพวกวัตถุมงคลจากหลวงปู่ ไว้ห้อยคอหรือพกติดตัว หลวงปู่จะสอนว่า จะเอาไปทำไมของดีภายนอก ทำไมไม่เอาของดีภายใน พุทธังธัมมัง สังฆังนี่แหละของวิเศษ ท่านให้เหตุผลว่า คนเรานั้นถ้าไม่มีพุทธังธัมมัง สังฆัง เป็นของดีภายใน ถึงแม้จะได้ของดีภายนอกไปแล้ว ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ทำอย่างไรจึงจะได้เห็นพระจริงๆ เห็นมีแต่พระปูน พระไม้ พระโลหะ พระรูปถ่ายพระสงฆ์ ลองกลับไปคิดดู คนดีของหลวงปู่ ธรรมะที่หลวงปู่ได้นำมาอบรมศิษย์ทั้งหลาย เป็นธรรมที่สงบเย็น และก็ไม่เบียดเบียนใครด้วยกรรมทั้งสามก็คือความคิด การกระทำและคำพูด ครั้งหนึ่งท่านเคยอบรมลูกศิษย์เกี่ยวกับวิธีสังเกตคนดีสั้นๆ ประโยคหนึ่งก็คือ คนดีเขาไม่ตีใคร วัตถุมงคลของท่าน ท่านสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ดังคำที่ท่านกล่าวว่า ติดวัตถุมงคลก็ยังดีกว่าติดวัตถุอัปมงคล และก็เพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการปฏิบัติภาวนา ซึ่งแม้นจะมีมากมาย แต่ทว่าทั้งหมดทั้งมวลครับ ก็ล้วนอยู่ในกรอบวงของพระรัตนตรัย ทั้งแบบพิมพ์ที่สื่อถึงเรื่องราวในสมัยพุทธกาลต่างๆ ท่านล้วนสร้างด้วยความปราณีตละเอียด ให้เราได้สัมผัสถึงความเมตตา และให้ผู้ศรัทธาได้เกิดความชัดเจนในสิ่งที่หลวงปู่ท่านเน้นหนัก คือเพื่อให้เราได้ใช้ในการค้นหาพระเก่าหรือที่เรียกว่าพระแท้ คือพระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง สำหรับเป็นที่พึ่งอันสมบูรณ์ทั้งในปัจจุบันและในภายภาคหน้า ท่านผู้ฟังครับ รู้จักหลวงปู่อย่างไร เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเช้าวันหนึ่งในเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 3 ในขณะที่รอใส่บาตรอยู่หน้ากุฏิของท่าน หลวงปู่ได้พูดเป็นคติแก่สานุศิษย์ณที่นั้นว่า ตราบใดก็ตามที่แกยังไม่เห็นความดีในตัว ก็ยังไม่นับว่าแกรู้จักข้า แต่ถ้าเมื่อใดแกเริ่มเห็นความดีในตัวเองแล้ว เมื่อนั้นข้าจึงว่าแกรู้จักข้าดีแล้ว คำพูดนี้ถือว่าเป็นคำพูดที่เตือนสติ แก่ผู้ที่มาปฏิบัติในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ว่า อย่าได้สำคัญตนว่าตนเคยได้อยู่ใกล้ชิด หรือเคยได้รับฟังคำสอนโดยตรงจากท่าน เพราะตัววัดว่ารู้จักท่านดีหรือไม่นั้น ท่านว่าอยู่ที่การฝึกฝนตนให้เป็นคนดีขึ้นได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ ก็เท่ากับว่าไม่รู้จักท่านจริงในทางกลับกัน คำพูดนี้ช่วยให้เกิดกำลังใจแก่ผู้ที่ไม่มีโอกาส ได้สัมผัสท่านในขณะที่ท่านยังมีชีวิต หากแต่มีศรัทธาน้อมนำเอาคำสอนของท่าน มาปฏิบัติขัดเกลาตนเอง จนความโลภโกรธหลงลดลง เรียกว่าเห็นความดีในตัวเอง หลวงปู่ท่านก็รับรองว่าเป็นผู้ที่รู้จักท่านจริง คำพูดของหลวงปู่นั้นทำให้ผู้เขียนนึกถึงพุทธพจน์ที่ว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคต ปฏิปทาของหลวงปู่ดู่แห่งวัดสะแก ประการที่หนึ่งครับ หลวงปู่เน้นการเจริญกรรมฐาน เช่นเดียวกับพระกรรมฐานทั้งหลาย ดังนั้นท่านจึงสรรเสริญการรักษาความสงบเงียบของสถานที่ เพื่อให้เอื้อต่อการเจริญกรรมฐาน ประการที่สองครับ หลวงปู่ไม่รับกิจนิมนต์ออกนอกวัด เพื่อจะได้สงเคราะห์ผู้ที่มาจากที่ไกลๆ หรือที่ไหนๆว่า เมื่อมาถึงวัดสะแกแล้วมั่นใจได้เลยว่าจะได้พบกับหลวงปู่แน่นอน ประการที่สามหลวงปู่ไม่นิยมบอกบุญหรือการเรี่ยไร และการก่อสร้าง ท่านมุ่งเน้นให้ศิษย์ปฏิบัติภาวนาเพื่อสร้างสรณะที่พึ่งในใจของตน ประการที่ 5 ครับหลวงปู่ให้ยึดพระพุทธเจ้ายึดพระธรรม แต่ไม่ให้ยึดติดตัวท่าน ท่านไม่เคยดึงดูดลูกศิษย์ด้วยการอ้างความสัมพันธ์ในอดีตชาติ อย่างมากก็มีเพียงคำพูดกลางๆว่า หากไม่เคยเจอกันมาก่อน ก็คงไม่ถึงวัดสแก ประการที่ 6 ครับหลวงปู่เป็นผู้ที่มักน้อยสันโดษ สบงจีวรเครื่องใช้ต่างๆ ท่านใช้อย่างคุ้มค่าไม่เปลี่ยนง่ายๆ และก็ไม่นิยมของฟุ้งเฟ้อหรูหราใดๆทั้งสิ้น อีกทั้งปฏิเสธมิให้หนังสือนิตยสารใดๆมาสัมภาษณ์ รวมถึงแทบไม่อนุญาตให้ใครถ่ายภาพได้ ประการที่ 7 หลวงปู่เคร่งครัดในธรรมวินัย ดังนั้นการใช้ญาณอย่างรู้ หรือการรู้วาระจิตของท่าน ลูกศิษย์ต้องสังเกตเอาเอง ซึ่งการใช้ญาณอย่างรู้ของท่านมุ่งประโยชน์ที่ตัวลูกศิษย์เป็นสำคัญ มิได้มุ่งที่ตัวท่านในทางโอ้อวด หากจะเอ่ยถึงการรู้เห็นเช่นเห็นนางฟ้าเห็นเทวดาสัมภเวสีหรือนรกสวรรค์ ท่านจะให้ลูกศิษย์อธิษฐาน ขอบารมีหลวงปู่ทวดเปิดให้รู้ให้เห็นแล้วเล่าให้ฟัง มิใช่จากตัวท่าน เวลาท่านจะพูดถึงตัวท่านเอง ท่านมักพูดด้วยความถ่อมตนว่า ข้ายังมืดอยู่ หรือข้ายังเละเละเทะเทะอยู่ ประการที่ 8 หลวงปู่สอนเน้นหนักในเรื่องการปฏิบัติ ตามแบบของพระพุทธเจ้า คือหลักแห่งศีล สมาธิและปัญญา ท่านว่าแบบแผนของท่านไม่มี แต่แบบแผนที่พระพุทธเจ้าวางไว้ดีแล้ว จึงไม่มีหลักปฏิบัติแหวกแนว ไม่มีทางลัด ไม่มีธรรมะนอกพระไตรปิฎก ท่านสอนย้ำว่า อย่าให้เลยครูบาอาจารย์ อย่าให้เลยพระพุทธเจ้า ท่านมักกล่าวถ่อมตนว่าท่านพูดธัมมังสังฆังไม่เป็น โอวาทที่หลวงปู่พูดสอนบ่อยครั้งก็คือ ของดีอยู่ที่ตัว ของไม่ดีอยู่ที่ตัวเรา ให้หมั่นดูจิต รักษาจิต รวมทั้ง แก่ เจ็บ ตายเน้อ ให้พากันพิจารณา และภาวนาให้ได้ทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นการยืน การเดิน การนั่ง การนอน สำหรับวันนี้ขอบคุณ สวัสดีครับ